โรงเรียนอนุบาลแบทแฮม 2
อนุบาล แฮม ที่แย่แบทแฮม
โอ้ยมันเอาไอ้แสงดาวประกายวับแวบไปอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ถ้าเป็นอย่างนี้
ชื่ออะไรวะอ๋อแท่งดาวซิ่งแสงดาวประกายวับแวบคือ
มา
ยังจะร้องเพลงอีก
อะไรก่อน
ปรับภาพแล้ว
คอก็ไม่ดี
มา
วายปั่นได้คนเดียว
คนนี้สู้
ต้องได้คลิปเว้ย อ้าวช็อตมาไม่มีใครเลยเหลือจะเชื่ออะไรวะน่า
ๆนั่นไงคอนเทนต์คอนเทนต์ หลอกแหละหลอกทำเป็นแบบเออช็อตไม่โดนอย่างนี้แหละความจริงรู้
ไม่โดนจริง
หลอกแหละเนี่ยถ่อมตัวไง
ไม่มีอะไรด้วยอะโหล
ถ่อมตัวใช่ไหมน้องบอยเขาทำเป็นถ่อมตัวเนาะทุกคนอย่าไปหลงเชื่อนะผู้ชายคนนี้น่ากลัวมาก
มัน อยู่ไหนวะเนี่ย นั่นไงเรียบร้อยหนึ่งเครื่องนอนอ
เฮ้ย ไปเครื่องเสร็จ
โอ้โหแม่เจ้าไปแล้วมั้งเนี่ย
เตะขอบประตูทำไมต้องเตะขอบประตูไปไม่เตะประตูไปเลยอ่ะ แสดงว่าต้องมีสตอรี่แน่เลย
ไปแล้วไง
แล้วกูว่าทำไมต้องมาเตะที่บ้านเล็กวะ แม่งเอ้ย จุกไปอยากจุกก็จุกไป
โอเค ร้อยเรียบเรียบร้อย เอ๊ะ เหมือนของจะราคาแพงขึ้นเลย เพราะปกติมัน1 ล้านนี่มันอัพได้ประมาณเกือบ3เวลเลยนะ
แต่ปั่นตรงอื่นดีกว่า
คือก็ช่างมาเถอะไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย
ไม่มีเหรอ
คนอีปาปาลาเดอร์
ครับ ทิ้งระเบิดไว้ให้ผม
สวัสดีค่ะ
มีปะวะ
เลยเราอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนที่อยู่เฉย รุยบรุยนะจ๊ะ
มีคนไปปะวะ เหมือนไม่มีคนไปเลยอะ
หืม เอาแล้วหายไปไหนวะโอเคครับโชคดีครับ
ไปครับ
ไป
เอา มั่วทั้งเซอร์มั่วทั้ง killer เลยตอนเนี้ย
โอ้ต้องเล่นเก่งมากเลยเนี่ย ไม่แน่ใจอ่ะ ไปดู วิ่งตรงมาเลย เชี่ยกูต้องไปแล้ว อยู่ได้ปะ โอ้ยดูเหมือนมาเลยวะ อะไรอยู่ มาด้วยกันปะเนี่ยตีสามปะเนี่ย ตรงนี้ไปเลย เสร็จสักที ตอนนี้คือต้องปั่นกับเพื่อนอะถ้าจะให้ไว ปั่นเลยปั่นเลย
โอเคเราไปก่อน ไปก่อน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 
โอ้วิ่งไวอยู่เด้อด็อกเตอร์อะ
เสร็จจนได้นะ เราไม่ค่อยอยากจะแบบว่าไปซ้ำเซอร์เขาขนาดนั้นอะ
ไอ้เหี้ยมาว่ะ
แต่ดูแล้วก็น่าจะไม่ได้แล้วแหละแบบเนี้ย
โอเควะ
ต้องเอาจริงเอาจังแล้วแหละแบบนี้ นี่ถ้าเป็นตัวอื่นน่าจะดีกว่านี้ทำไมมันต้องสุ่มได้ The Doctor ด้วยวะ รอบวนอย่างยาว
โอ้ยซ้ำเพื่อน
อุ้ยตายฮะ เดินตีแบบเดินตีจ๋าๆไปเลยจ้าจังหวะนี้
โอ้ยไม่ได้ ไม่มา ไม่มี perk ของซาดาโกะ
โอ้โหเดินเร็วมาก
ไอ้เหี้ยมาแล้วเห็นกูแล้ว วาย วายตามมาแล้วเพื่อน
เปิดตู้ดูหน่อย
เอาดู
โอ้โหวิ่งเร็วโอเคไปก่อน
โอ้ชีตเฝ้าเหรอ เครื่องนั้นปั่นไม่ได้แล้วอะ โอ้ย
อืม
เดี๋ยวต้องบล็อกสองคนนั้นแล้วอะ ดีป่ะวะไม่บล็อกดีกว่า ไม่มั่นใจว่ามีป่ะวะ ไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ย ใครไปช่วยป่ะวะ ไปไปสวย ซ้ำนู้นให้
ตายยากโอเค
เดี๋ยวถ่ายไปละ ไอ้เครื่องนี้อยากจะเสร็จยังไม่เสร็จอะ <laughs> โอเค
ช็อตกันบรรลัยเลยทีเนี้ย ขอวิ่งไวหน่อยเถอะ
เยอะป่ะ
ฟู
โอเคไม่ไปไหนแสดงว่าฮิว ไปเครื่องนู้นไหม
เอาอยู่ไหนวะ
กูอยากได้เครื่องนู้นให้มันเสร็จว่ะ
โอ้อยู่นู่นโอเค
กูแตกนะเนี่ย ทันปะวะ จุกนะแทงหลังน่าจะมีอยู่ป่ะ เอากูแทนไง
โอ้ย
บอกแล้วมึงฉลาดเนี่ย ต้องตีทีนึง
แล้วไปต่อเลยด้วย
ไม่ได้ด้วย ลืมงงไม้ได้พับไปเลย อ๋อมันเล่นสเต็ปนี้ จุกไม่ได้ต้องพับไปเลย มันรู้มีแทงหลังอยู่นะตัวเนี้ย มีความสเต็ปคนไทย ตอนนี้ตำนาน3เครื่องแล้วอะ
ใจกลางเครื่องปั่นไฟ
ดูจังหวะเอาเองนะ
ปั่นระเบิดไป อุ้ม
เอา เนี่ยน่าจะโดนอ่ะ เดี๋ยวเนี้ย เออใช่มันต้องพับไม้เลย ไม่ได้หรอกมันไม่ช่วยไม่ได้ เนี่ยมาผิดจังหวะ น่าจะมาด้วยกัน3คนนั้นน่ะ มาเลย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  ฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย โอ้ย
สวย
เพราะว่าเราดันไปงกไม้ไง
โอ้ยแม่งเอ้ย
เขาเล่นกันดีอยู่นะเขาใช้ไม้น้อยมากเลยอะ
โอเค กูไปก่อนก็ได้คนนี้จุกเป็น
น่าจะมาด้วยกัน3 คนเนี้ย ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
โอ้โหเอาให้เสร็จให้ได้เลยใช่ไหมข้างล่างอ่ะ
เออระวัง ฮิวเสร็จก็เดี๋ยวก็ได้ปั่นต่อพอดีอะ เอ้าไปเจอเพื่อน ไอ้นั่นเฟส2แล้วน่ะ เอาฉันอยู่ไกลด้วย มาให้ได้ละกัน โอ้ตายแล้วน่ะเดี๋ยวขอบประตูไม่น่ารอดว่ะ แม่งตำนาน 3 เครื่องจัดๆเลยอะ
เอาไงเล่า
โอเคหมูหยองน่าจะบล็อกได้เขาน่าจะมาด้วยกัน
อยากจุกเหรอได้
ดูทรงแล้วใช่เลย3คนเนี้ย เขาน่าจะมาด้วยกัน เอ้ย เออเนี่ยไปบล็อกแล้วนะเห็นปะ เราก็มีหน้าที่ปั่นไฟไป หมูหยองบล็อกล้มให้อ่ะ ไม่ได้ก็อาจจะแบบว่ารับจบให้ เขาใช้ไม้กันน้อยมากเลยนะตีเนี้ยบอกเลย เฮ้ยกูไม่ได้ทำ ไม่โดน เฮียโอ้โหกลับมาอีกชีวิตเนาะ ไม่มาว่ะ ไปไหนแล้ววะ มันก็ต้องอย่างนี้เลยเพื่อน ไป เอาฮิวเลยอ่ะ ทุกคนแม่งเฟสสองกันหมดเลย จะบล็อกใครได้ไหมเนี่ย ไอ้สายต้องกูแล้วใช่ป่ะ หรือพวกมึงจะไปบล็อกกันเองวะ อาจจะไม่ถูก อาจจะไม่ถูกว่ะ ต้องให้กูบล็อกดิเอา อ๋อไม้เหรอ ไม่เร็วไป โอ้ ตีสามตีสามรู้เลยว่าตีสาม ไอ้เหี้ย เราก็แบบอยากจะไปบล็อกให้นะแต่เห็นวิ่งเข้าไปปุ๊บไม่กล้าทำอะไรเลย
ไม่ต้องปั่นไฟวันนี้ไม่ต้องปั่น
พอเห็นเขาซ้อมเป็นรถไฟอ่ะ เราแม่งก็ไม่กล้าเข้าไป เห็นกูไหมเนี่ย แบบว่า ขึ้นมาปะวะ
เน้นความเราแบบอุ๊ยเน้นสร้างความบันเทิงให้เซอร์
เขาเห็นเราเว้ย
แม่งเอ้ยคุณปอยแม่งมาทิ้งระเบิดก้อนใหญ่มาให้กูเล่นด้วย
เขาเห็นเราเว้ยเขาเลยมาเช็คเมื่อกี้ เขาเห็นเราเว้ยเขาเลยมาเช็ค ไม่รู้ว่าเพื่อน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย
กูมั่วมากเลยบอกตรงเลยมั่วจัด
เจอกูละ วัด
โอเค
เอากูแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อมั้ง เห็นอะไรแป๊บๆเมื่อกี้
อ้าวอยู่นี่เฉย
ไม่
อ้าว <laughs> อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละไอ้เหี้ย กูไม่ไปไหนละกูจะไปช่วยยู
อ๋อ
เหี้ยอยู่แถวเนี้ย
เขาอยากจุกกับเราหรือเปล่าอ่ะ
เอาไม่เอากูด้วย ใจแข็งจัด
แต่ดูแล้วคือแบบโอ้ยช็อตไฟฟ้าบำบัดมันช้าแท้
กูสะบัดกลางถนนเนี่ยแหละสวยดี
โอเคอยู่ตรงนี้หมดละ เริ่มเลย
กูเนี่ย แล้วก็ไม่เอากูทำไม Why
โอ้โหทำไมเดินเร็วจังวะ
ทำไมกันล่ะ มันมีเครื่องตรงไหนอีกวะกูว่ากูเริ่มรำคาญละ
เดินเร็วเวอร์ กูนี่ 4.6 จริงปะเนี่ย
Why ไอ้เหี้ยติด เออมาแล้วมาแล้ว
หุยมันเดินเร็วจริงนะเห็นป่ะทุกคน
เออมากูหน่อยมากูหน่อย เออคิดถึงคิดถึง
โอ้โห แล้วตัวกูเดินช้าแบบ
ไม่มากูเลย
เข้าบ้านฟ้าตามสเต็ปเดิม หุ้ย
มากูหน่อยมากูหน่อยมากูหน่อย
ด็อกเตอร์ 4.6 จริงป่าวะ โดด
มาหน่อยมาหาหน่อยมาหาหน่อย เออไม่ได้จุกเลย มาไปทีเอ้ยเฮียเอาชิบหายละล้มแล้วกู เออ มาหาหน่อย <laughs> วิ่งทั่วแมปแล้วเนี่ย
โอ้โหเหลือจะเชื่อ
<laughs> มาหาหน่อย <laughs> อะไรก็ไม่รู้แม่งวิ่งไปนู่นวิ่งไป เออ นิดนึงมาหากูหน่อยมาหากูหน่อย เอ้ยไม่ได้ใช้ไม้เลยนะ
เกมนานมากเลยอะ
เออไม่เจอไม่เจอเออ
ไปหมดเลี่ยมเลยเหรอ
<laughs> หาหน่อย เห็นเพื่อนๆเล่นกันเพื่อนๆเฟสสองก็อยากจะเฟสสองบ้าง
งั้นผมต้องขออนุญาตโซนแล้วนะ
สรุปเฝ้ากูแย่ตายคาฮุกไปเลย
อย่าว่ากันเด้อ
แซด
สามเครื่องอยู่ติดกันเด้อ
เพื่อนบอกเอาเครื่องหรือเอาคนดีวะ เอาไปแล้วนะ ชิบหายแล้ว ติดอะ ไอ้เหี้ยตาย ไอ้เหี้ยชุลมุนหมดเลย ไอ้เหี้ยชุลมุนกันไปหมดเลย ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเอาชุลมุนกันไปหมด แล้ว killer แม่งเดาถูกด้วยนี่อะไร ตายเฉยหมูหยองกู <laughs> หมูหยองบอกไอ้เหี้ยกูงง <laughs> กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เข้าตู้ หรือว่ายังไง
อ้าวเจออีก หมูหยองบอก กูก็งงอยู่ดีๆไปแต่ว่ามันเหมือนมันรู้อ่ะ โอ้โห แอบยากด็อกเตอร์อะ เนี่ยแม่งช็อตที่ก็รู้ละ
อืม
เห็นกูเปล่าเมื่อกี้ ไม่เห็นว่ะ เอ๊ะ ไม่มีไหนจังหวะที่เขาควรเห็นนะเขาก็ไม่เห็นเลย
เขาเข้าตู้แล้ว
โชกรรมต่อ ไอ้สัส
ถ้าให้ผมเดานะ
ตายก็ตายด้วยกันนั่นแหละ
ผมว่า
ไม่ต้องไปหาแม่งแล้วตรงท่อ
แขวนไปเลยน่าจะดีกว่า
กูขี้เกียจจะรอดละ เอาไป
เฮ้ย
เอาไป
โอเค
ชดใช้กรรมต้องเอากูแหละ
กำลังคิดอยู่เลยว่าแขวนไปเลยน่าจะดีกว่าว่ามาช่วยกันแล้ว
เออมันอยากได้กูจะตาย เอาไป go go let's go let's go let's go มึงอยากได้กูอยู่แล้ว
perk light
มันต้องอยากได้กู มันอยากได้กูอยู่แล้วไอ้หมอนี่ ไอ้เหี้ยเฮ้ย มึงไม่หลอกหน่อยเหรอวะ ไม่หลอกหน่อยเหรอ ไม่หลอกหน่อยเหรอวะ
โอ้โห
ไม่หลอกหน่อยเหรอวะ
ยังสไลด์หลบได้
โอเคกูตายแล้วเพื่อน
อืม
กูตายแล้ว อ่ะกูตายแล้วเออ <laughs> จบไป <laughs> ไม่ต้องมา มันอยู่ข้างๆกู <laughs> อ่ะ เรียกกูมาชดใช้กรรมต่อ อะไรวะเนี่ย มันเอากู <laughs> มันอยากก็ได้กูจะตาย <laughs> มันอยากได้กู เห็นรอยแล้วน่าจะได้จุกอ่ะจุกได้สักพักก็น่าจะไม่นานมั้งหรืออาจจะนาน มันปั่นไฟด้วยเอาปั่นระเบิด <laughs> อะไรวะหน้า <laughs> คือก็คงจะแบบเออกูขี้เกียจแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ใช่ไหม <laughs> แบบเออเหี้ยจะเจอกูไปเหอะไอ้สัตว์รำคาญ <laughs> เอออยากเก็บสีก็ให้แม่งเก็บไป เหนื่อย
โอ้ยกว่าจะจบได้
จะเอาก็เอาอ่ะ
เหนื่อยจัดเลยมาเซอร์มาตี้สี่เนี่ยเหนื่อยเหนื่อย
เอ้โคตรทรมานเลยนะเว้ยแม่งเหลือ2 คนแล้วอีกคนนึงต้องแอบอีกคนนึงนอนอ่ะ
แล้วมันเดินตีด้วยไงทุกคน แล้วประเด็นคือยังไงเนี่ย
แม่ง ถ้านุกเป็นคนยืนนุกก็แบบเออเหี้ยตีกูเหอะกูขี้เกียจมาแอบมึงแล้วกูรำคาญ เอออยากทำแล้วก็ทำเลยเพื่อน
เฮ้ยไม่ใช่
อันนี้นิดนึงเอาคะแนนนิดนึง เอาเลยเพื่อน ตามสบาย อะไร ไม่มีแต่ว่าเอาปล่อยเหรอ เอาทำไมอ่ะฮิวเลยมึงก็ต้องตีกูแหละไม่ให้กูรอดหรอก ไปไหนอ่ะ เอาท่อเร็ว แม่กูฮิวด้วยอ่ะไปเดินตามเอาไปไหนแล้วอ่ะ เอาไปไหนละ เอ้ย killer หรือผีเนี่ย ไหน ดูท่อไหนดูท่อเฮ้ยแป๊บนึงโอ้เก็บไม่ได้เอ้ยเก็บได้แป๊บนึง โอ้รักษาตัวเองนี่หว่าเก็บไม่ได้ไปไหนแล้ววะ
หลุมอยู่ไหนวะ
killer หรือผีเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงหลุมเลย
รอด้วย
2,000 years later.
หลุมบ้าอะไรไปอยู่ข้างในวะนะ
บ้านเนี่ยท่อไม่เคยไปเลย ไปไหนอ่ะ หาไม่เจอ
อยู่นี่ไงโอ้
ด่านเนี้ยหาท่อไม่เป็น เหรอ อยู่นั่นเหรอ ไหนอ่ะ เอาตรงนี้เหรอ เอ้ยตรงนี้ผ่านไปแล้วนี่ไม่มีอ๋ออยู่ข้างล่าง ไม่มีจริงว่ะ ใช่เหรอ ใช่เหรอ จริงเหรอเอ้ย <laughs> อ่ะไป ไปเฉย <laughs> ใครวะ ไปเฉย ไปทำไม EDR Gamer อ๋อเป็นสตรีมเมอร์ <laughs> อุ้ยตามสอง
ล่าสุดเซอร์งอนไปแล้วมึง
ผู้ติดตาม 2.3 พันเลย
กูนี่ทำตัวไม่ถูกเลย